ไปดูครับที่นครราชสีมาครับคุณผู้ชมครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายครับให้ไปชื่นชมได้ และโปรโมชั่นสุดพิเศษของร้านอาหารต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ว่าเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในอำเภอคอนบุรี เพียงแค่ว่าถ่ายรูปเช็คอินแหล่งท่องเที่ยวพร้อมกับมีการช่วยกันเก็บขยะนำไปทิ้งให้ถูกที่นะครับก็สามารถนำรูปภาพเนี่ยมายืนยันรับส่วนลดอาหารที่ร้านได้ถึง15%ทุกวันเลยตลอดเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในแคมเปญเดือนแห่งความรักที่นอกจากจะมอบความรักให้แก่กันแล้วควรหันมามอบความรักให้แก่แหล่งท่องเที่ยวด้วยครับ ดาบตำรวจสำเริงสุดาจันทร์ครับอายุ 50 ปีเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารบ้านผักหวานลานจันทร์ครัวดาบเล็กเขาบอกว่าแนวคิดนี้ครับเกิดขึ้นมาจากการที่ปัจจุบันเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอคอนบุรีครับมีอยู่อย่างหลากหลายและก็กำลังได้รับความนิยมอย่างมากด้วยนะฮะ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนอำเภอคอนบุรีก็อยากจะมีส่วนร่วมในการดูแลชุมชนแหล่งท่องเที่ยวให้คงความสวยงามตลอดไปนะคะก็เลยลุกขึ้นมาเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคนช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมแหล่งท่องเที่ยวไปร่วมกันค่ะจัดโปรโมชั่นพิเศษเอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเดือนแห่งความรักนะคะให้นักท่องเที่ยวมีส่วนร่วมง่ายๆถ่ายรูปเช็คอินแหล่งท่องเที่ยวที่ใดก็ได้ในอำเภอคอนบุรีพร้อมกับเก็บขยะไปทิ้งให้ถูกที่จากนั้นนำรูปมายืนยันกับทางร้านเลยรับส่วนลดค่าอาหารจากทางร้านทันทีร้อยละ 15 นะคะโปรโมชั่นนี้ก็จะหมดเขตสิ้นเดือนนี้แล้วก็สุดสัปดาห์นี้ใครที่อยู่ใกล้ๆไปคอนบุรีก็แวะไปเช็คอินแล้วก็เก็บขยะซะหน่อย
ครับ
แล้วก็ไปรับประทานอาหารกันที่ร้านได้รับส่วนลดไปเลย
นี่ฮะต้องเอาเมนูมายั่วๆหน่อย เมนูไข่มดแดงเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรับประทานแบบอาหาร ป่าอาหารพื้นบ้านแบบว่าถึงใจ นะถ่ายรูปเลยโชว์ความสวยงามครับใน Facebook ของคุณยิ่งในเพจด้วยยิ่งดี นะครับแล้วก็ทิ้งขยะนะครับให้เห็นแบบชัดเจนเลยนะฮะถ่ายรูปไปให้ครับเจ้าของร้านเขาดูเขาใจดี นะเป็นตำรวจนะเนาะ
หรือว่าจะใช้วิธีการคัดแยกขยะก็ได้ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางช่วยเก็บกันสักหน่อยคนละไม้คนละมือก็ได้แล้วนะคะ
ครับ นะ